อังกฤษ
คลาสสิกนะแพทริก
รอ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 
โอเค มามันบีบคอลบ
ไอ้เหี้ยบีบคอ
หลบได้สวย
ยัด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 เลยยัดยัด
โอ้โห
โอ้ย
มีให้อีกไหม มีให้ไหม
จบแล้ว
ลบลบ ขอขอใหม่นะตอนเบิร์ดทำไม damage ไม่ลดเลยวะ
เออเหี้ยเบิร์ดปุ๊บเลือดไม่ลด
ไอ้เหี้ยทำไมเบิร์ดไม่โดนกันเลยอะ
ไอ้วงกลมที่ทำให้เราสับสนทิศทางมา ผมว่ายังไม่แม่นว่าเขาจะปล่อยตอนไหนบ้าง
เนี่ยปล่อยมาแล้วเนี่ย
ปล่อยมาแล้วเนี่ย
โอ้
จะมาแล้ว
มาแล้ว อีเอ้ยสิบวิมาตอนยี่สิบห้ามาตอนยี่สิบห้า
อันนี้มันขึ้นแสงสีฟ้าอ่ะ
เนี่ยจะขึ้นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อนค่อยเกิด
เอ๊ะขึ้นแล้ว สามสิบห้า ฝั่งตรงข้ามกับพาราเสสุด
แล้วทีเนี้ยตอน
อ้าว
พอ
ผิดปะวะ อ๋อผิด
เนี่ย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 ที่มันปล่อยตาเนี่ยก็คือวิ่งหาได้เลย
แยกเลยแยกเลย
แยกเลยแยกเลย กด X กด S เดินเอา
ใช่กด S ง่ายสุด
ตาย
เรียบร้อยเออ
ใครอ่ะใครอยู่ข้างนอกอ่ะ
ตัวหัวปลา ไม่ใช่พาเป็นคูเซเดอร์
มันจะ มีให้ขึ้น ตอนไหนไม่รู้เลย ตอนตอนได้ยินเสียงแมลงอ่ะ แค่นั้นอ่ะผมรู้แค่นี้ ผมก็ดูมารอบเดียวเหมือนกัน ผมยังดูไม่ถึงบอสตัวเนี้ยเอาง่าย ลงว่าลงแบบกูจะตีอย่างเดียวไม่ได้สนใจเลย
เฮ้ยเนี่ย
เนี่ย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  เห็ดเห็ดมันจะ เห็ดมันจะแตกออก เนี่ยอย่างเงี้ย
หลบด้วยหลบหลบหลบ
หลบบอสด้วยหลบบอสด้วย
ระเบิด
รอหลบ
รอขึ้นรอขึ้น
รอขึ้น
อ่ะขึ้นครับ
ขึ้นขึ้นต่อ
ขึ้นแบบ slow motion
เยียกะจังหวะไม่ถูก
ขึ้นมาไหมโอเคอย่าโดดซ้ำอย่าโดดซ้ำอย่าโดดซ้ำเกือบเลยตะกี้นี่น้องลุงเด็กกู
โลโล มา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  มารวมโลก
อยากไว้ก่อน
เก็บหรือเปล่าเนี่ย
ไปไป
ที่เหมือน
แมวนะผมจริงเนี่ย
ฟอสฟอสฟอส
อยู่หลังมันอยู่หลังมันอยู่หลังมัน
แข็งแข็งแข็ง
อยู่หลังไว้อยู่หลังไว้อ่ามันจะปล่อยข้างหน้าเดี๋ยวเฟสแรกเราอยู่หลังมันสบายสบาย
สบาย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 
อ่าเสาหลังอีกเสาหลังอีกสามวิพอดีพอดี
เพื่อหันหน้ามาเหรอ ไม่ใช่
อ่ะมานะใกล้ๆนะไอ้ทีมปักขวาล้างนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ
อ่ะปักขวาล้างละ
เอาละ
มาแล้ว
ดีดีดี
ดีดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไม่ต้องดีนะไม่ต้องดีต่อไปไม่ต้องดีแล้วนะไม่ต้องดีแล้วนะ
ไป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 
มีบัฟมีบัฟ
โอเคสวยสวยเดี๋ยวพี่ช่วยดูเดี๋ยวพี่ช่วยดู โอเคโอเคมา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 ยัดยัดมี เอ็ม อาร์ ไหมมีอะไรยัด
มีหมด
ไปยัดไป
มีไม่มีนะคะ
ไม่เป็นไร เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ ดีดเน้นดีด
มาหน่อย
ยัดไปยัดไปยัดไปสวยสวยยัดไปยัดไป
อยู่หลังนะอยู่หลังนะพยายามอยู่หลังเสานะ
ยัดไปยัดไปผ่านชัวร์ผ่านชัวร์
ไม่แข็ง
เฮ้ย
ตายว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ใครใครยังไม่ต้องเกิดยังไม่ต้องเกิดนะเล่นไปนวดไปนวดไป
นิ่งไว้
สู้สู้
นวดไปนวดไปโชว์ช้อยนวดไปโชว์ช้อยนวดไป
รอรอรอ
โชว์ช้อย
รอรวม
เล่นไปเล่นไป
สู้สู้
เฮ้ยเหลือกูคนเดียว
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
วิ่งวิ่ง
ยื้อไว้ยื้อไว้
นะสามสองหนึ่งไป เอ็ม อาร์ เกิดเร็ว
ไปมาแล้วยัด
ผมหายแล้วยัดยัด
ย้อนได้
ตีไม่โดน
ยัดไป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 ตีไม่โดนกันเลยตีให้โดนหน่อยตีให้โดนหน่อย
โอ้โหแล้วเบ็ดไม่ล้นเลย
เฮียดันเลย
ตีให้โดนหน่อยตีให้โดนหน่อย
มันไม่โดน
ยังไม่แตกยังไม่แตกยังไม่แตก
ดีรัวๆ
ยัดไปยัดไปยัดไป
สิบวิ
เข้าเฟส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 ดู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 
ต้องไม่มีฮิวแล้วนะฮิวตายหมดแล้ว
ไม่มีอะไรเลยตายหมดแล้ว
เอาไป
เย้ยข้างใต้อยู่ข้างใต้อยู่ข้างใต้ไม่ต้องออกไม่ต้องออก
ใต้พื้นใต้พื้นคิดอ่าเราดูต่อที่เรา
ถอยถอยถอยเตรียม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 ถอยถอย
น้ำแข็ง
ถอยถอยถอยน้ำแข็งวิ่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 งวนซ้ายวนซ้ายวนซ้ายมอมอวนซ้าย ทันไหมมอมอ
รอนะรอนะถอยรอ
รอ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 
รอแบ็ค
ออกมาไกลๆออกมาไกลๆรอรอแบ็คโฮรอแบ็คโฮมีมีโล่ให้เพื่อนไหมแอล
รอแบ็คโฮ
รอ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 
อ่ะมันบีบคอลบ
ไอ้เหี้ยบีบเคาะ
หลบได้สวย
ยัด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 เลยยัดยัด
ที่ว่ามีบีก็บีเลยบีเลยบีเลยต้องตอนนี้แหละต้องตอนนี้แหละ
โอ้โห
โอ้ยมีให้อีกไหม
เชี่ย
มีให้ไหม
จบแล้วจบ
ไม่ได้แคนนอน
เหี้ย
ไม่ไม่
เยอะเหลือห้าสิบ
เอาแป๊บนึงนะขอขอใหม่นะตอนเบิร์ดทำไม damage ไม่ลดเลยวะ
เออเหี้ยเบิร์ดปุ๊บเลือดไม่ลด
ไอ้เหี้ยทำไมเบิร์ดไม่โดนกันเลยอะ
ไอเฟรมอ่ะ
ไม่ไม่
ไอเฟรม
ไม่มันไม่ไอเฟรมพี่ตอนนั้นอะ
อยากให้ไปดู
ตอนเบิร์ดแรกอะ damage ไม่ลดเลยพี่ไม่ลดสักนิดเลยอะผมเห็นอะ
ดี
พี่ไม่โดนนะ
มัน
พี่คิดว่าพี่มั่นใจว่า ulti แม่งโดนเต็มๆตัวเว้ยแต่ไม่โดน
เกิดเร็ว
มาแล้วยัด
ผมมาแล้วยัดยัด ลด damage ลด
ไม่โดน
ยัดไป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 ตีไม่โดนกันเลย ตีให้โดนหน่อยตีให้โดนหน่อย
โอ้โห damage ไม่ลดเลย
เฮียดันเลย
ตีให้โดนหน่อยตีให้โดนหน่อย
ลบลบลบ
สวยอย่างเงี้ยสวยแล้วสวยแล้วผ่านละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ black hole นะเดี๋ยวมันจะ black hole ต่อเดี๋ยวมันจะ black
ใช่แล้วใช่แล้วรอรอ black hole รอ black hole
กิมระวังกิมระวัง
จดมันทำอะไรของ
ไกลอยู่ไกลอยู่
ไฟไฟ
ไฟไฟเสาล้างอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยไฟ
สาล้างอยู่ไหนสาล้างอยู่ไหนสาล้างอยู่ไหน
เสาล้างหายแล้วไอ้เหี้ย
หิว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 แล้วหิวแล้วล้างแล้ว
โมแล้วแบคโฮแล้ว
เข้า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 จบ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 เบิร์ดเบิร์ดทุกอย่าง
ได้ตีได้เอฟอา
ทุกอย่าง
ไอ้เหี้ย
ทุกอย่าง
เลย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 คนที่ชิวเราเลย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 
ไอ้เหี้ยไม่เหนื่อยตายเสร็จเลย
รอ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 
ผมจะเอาฉายา
รู้ว่าจะเอาฉายา
เฮ้ยเราตายไม่ได้แล้วทุกคนต้องเกิด
ไม่เอาไม่เอาไม่อะไรไม่ต้องรอ
เออเลย
รอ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 
เอาเกือบ
เลยเลยเลย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ กูงง แปลแก้ให้มันดิ
ไม่ได้ ถ้าถ้ามันจับปุ๊บผมตายไม่เกิดกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหฉายาไม่ตายหายแล้ว
ลบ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 
ลบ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 
ขอขอขอควรสองทีนะ
แถมบัฟให้ด้วยอ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
ตอนจบ
สอง
สอง ฟรีฟรีฟรี
ปีปี
ถอยมา
ร้อย
ลบลบลบ
เก็บเก็บแดดด้วยนะตอนถอยอย่าอย่าแดดถอย
สองเข้า
อย่าแดดถอย
ใช่ใช่ใช่ห้ามแดดถอย
อย่าแดดถอยเออ ตอนถอยก็เดินถอยถอยเดินธรรมดาเดินธรรมดา
ดูสิ
เข้ากลาง
ก่อน
อย่าอย่าไปนะอย่าไปนะ
ดูก่อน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 
สู้เขาไอซ์ฟาร์มต่อยไป ต่อยเข้าไป
ไปไป
ไป
ไป
ข้าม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 
ข้าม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 เออ
พิษไฟน้ำแข็งเอ
กดไหม
แล้วก็หินใช่ไหมเอากดเขาได้เลย
เดี๋ยวกดเองเดี๋ยวกดเองเดี๋ยวกดเอง
เดี๋ยวเอากดเดี๋ยวกด
ได้แล้วได้แล้ว
เบิร์ดปะต้องเบิร์ดปะโอ้ยเฮีย เฮ้ยไม่ตายแล้วมารูโกะไม่ตาย
เอาเพื่อนอันติแล้วมา
ยอนครับ
อมตะอมตะสิบห้าวิ
ยอนไปแล้ว
ได้แบบไหม
ย้อนเลยยัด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 เลย
ยัดได้ยัดได้
ได้อมตะแล้วนะกดกดกดให้แล้วกดให้แล้ว
สิบห้าวิ
ห้า
สี่
เขาได้วิ
แยกแยกแยก
สาม
แยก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 
หนึ่งกลับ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 
ทางนี้แอบไปทางนี้แอบไปทางนี้
ติดขาติดขาติดขาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพี่ถอยมาพี่ถอยมาถอยมาถอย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 
ถอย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 
เหี้ย
หัวก็เฮียแล้วสัตว์
หัวก็เฮียแล้ว
เราเราตีมัวเราตีมัว
อันนี้หัวอันนี้หัวจริง
หัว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 
เกิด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 แล้วเกิดแล้ว มันตีใส่แล้ว
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันถอยมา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 
ไม่ทันไม่ทัน ไม่
ตามไอ้เหี้ยเอ้ยกูกูกูให้ก่อนตีเอากูรอดกูรอด
ตีอ่ะโอ้ย
ไม่เกิดไปได้แล้วไม่นะ
ไม่ได้เกิดไม่ได้เฮียเราเฟลตอนนี้นะมึง
พอมอจะใช้ได้อยู่มี damage อยู่
อันนี้คือตีตรงไหน
หัวไหมหัวไหมหัวไหม
หัวหัวหัวก็แตกแล้ว
หัวหัว
หัวก็แตกแล้วคนตีหัวหัวไม่ลดเลย
หัวเป่าเป่าเป่า เจ้าหัวมันจะกระพือปีกเจ้าหัวมันจะกระพือปีก
เอาเหรอ โอเค
หัวต้องกระพือปีกแล้วอยู่เฉย
ดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ระวังนะ
ยังยัง ตบ
ตีไปตีไป
ลากลากลาก
ลากลากลาก
ลาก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 ตีลากก่อน
เอาชีลองตายกระพือแล้ว หัวแล้ว
อันเนี้ยหัวอันเนี้ยหัว
หัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วมอง
เอ้ยใช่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  ใช่ใช่
อีกนิดเดียวนิดเดียวล้มโอ้โห
เกิดได้มาแล้ว
กูจะลง จบจบจบ
มีฮิวไหมมีฮิวไหม
เย้เคไม่ต้องฮิวแล้วมอมอตี
ยัดยัด
ตีอย่างเดียวต้องตีอย่างเดียว
โอ้ยเกินมาห้าสิบวิเสียดายว่ะ
ขนลุกอ่ะ
เนี่ยสี่สิบใช่ปะ หรือเกินสี่เอ็ดละใช่ไหม
ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์